โอเคนะครับ เดี๋ยวเราพามาอัปเดตงานกันหน่อยนะครับสำหรับ Ford Ranger นะฮะ งานติดตั้งคืบหน้าไปนะครับ แผงประตูเรียบร้อยนะฮะ แบบนี้ฮะ แปดหก นะครับ ฝาครอบเป็น อะคริลิกกัดขุ่นนะครับ นี่ฮะ งานติดตั้งแผงหลัง งานติดตั้งตู้นะฮะ เหลือยึดอะคริลิกหน้าและบนนะครับ งานระบบไฟนะครับ เรียบร้อย แล้วนะฮะ เปิดไฟได้ไหม อ่า นี่ฮะ ช่างเปิดไฟให้ดูนะครับ แผงประตูนะฮะ สีขาวตัดด้วยสีไอซ์บลูนะฮะ วงเล็ก นี่ฮะ คอมพิวเตอร์เป็นไทเทเนียมนะครับ กับวงใหญ่นะครับ นี่ฮะ วงใหญ่ อันนี้เรียกว่าวงใหญ่นะครับ แปดกับหก เป็นวงใหญ่ อันนี้วงเล็กนะครับ คนละสีนะฮะ สีขาวกับ สีไอซ์บลูครับ คืบหน้าไปแล้วนะครับ ประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ฮะ กำลังทำการประกอบไล่ประกอบนะครับ จะยึดอะคริลิกแล้วนะฮะ โอเคนะครับ เดี๋ยวมาดูงานด้านหน้ากันสักนิดนึงครับ งานเข้าฟิล เนี่ยช่างทำการเข้าฟิลนะฮะ ติดสติ๊กเกอร์เรียบร้อยนะฮะ จบไปอีกหนึ่งลำสวยๆ เก็บงานเรียบร้อยแบบนี้เลย สไตล์งานแข่งขันนะครับ เอ หนึ่ง เอ สอง และ เอ สาม นะครับ เดี๋ยวมารับชมนะครับ ความคืบหน้าในคลิปต่อไปครับ